สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ INNOLAB Cafe นะครับ รายการที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มานั่งคุยกันชิวๆเหมือนกับว่าอยู่ในคาเฟ่เลยครับ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะในรายการวิทยาศาสตร์จานเดียวเนี่ยเราได้พูดถึงเจ้าตัวผักโขม ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Amaranth นั่นเองครับผม ซึ่งก็หมายถึงพืชในสกุล Amaranthus เอส พี พี นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมาเล่าต่อว่าคำว่า Amaranth เนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อของสีด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นสีโทนแดงๆเข้มๆหน่อย หรือว่า reddish rose color นั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่ตั้งเป็นชื่อนี้เนี่ยก็เพราะว่าสีของดอกผักโขมเนี่ยมันเป็นสีแดงนั่นเองครับ แต่ไม่ใช่ว่าผักโขมทุกสายพันธุ์เนี่ยจะมีแต่สีแดงอย่างเดียวนะฮะ สายพันธุ์อื่นก็อาจจะมีสีที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นสีเขียว สีน้ำตาล สีม่วงก็มีครับผม แต่ว่าทีนี้ครับทำไมพืชแล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยถึงได้มีสีของตัวเองที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ นอกเรื่องนิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องต้องเกริ่นก่อนว่าคำว่า amaranth เนี่ยจริงๆแล้วมาจากภาษากรีกนะครับ ซึ่งก็คือคำว่า amaranthos นั่นเองครับ ซึ่ง amaranthos เนี่ยแปลว่า unfading ครับผม หรือว่าการคงกระพันการไม่หายไปไม่เสื่อมหายไปแบบนี้ครับ แล้วก็นำมารวมกับอีกคำคือคำว่า anthos anthos เนี่ยแปลได้ง่ายๆว่า flower ครับ ก็คือดอกไม้นั่นเองอ่ะแล้วพอเอามารวมกันเป็นคำว่า amaranth เนี่ยก็แปลว่า unfading flower ครับ หรือว่าก็คือดอกบานไม่รู้โรยนั่นเองครับผม ซึ่งดอกบานไม่รู้โรยเนี่ยอยู่ในวงของ Amaranthaceae ด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่า โอเค เข้าเรื่องครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสีในพืชกันครับ ซึ่งสีในพืชเนี่ยเป็นสารเคมีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะฮะ หรือที่เราเรียกกันว่าเม็ดสีหรือว่า pigments นั่นเองครับ หรืออีกชื่อนึงเรียกกันเท่ๆว่า biochrome เพราะว่าคำว่า bio เนี่ยก็แปลว่ามีชีวิต ส่วนคำว่า chrome เนี่ยก็แปลว่าสีนั่นเองครับ พืชผักและผลไม้เนี่ยมีหลายสีแตกต่างกันออกไปเยอะแยะไปหมดเลย สีแดง สีม่วง สีเหลือง สีเขียวอะไรมากมายครับผม ซึ่งสีต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นจากสารตัวหนึ่งที่อยู่ในออร์แกนอลซึ่งออร์แกนอลเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่ในเซลล์พืชอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเรียกว่าพลาสติดครับผม พลาสติดนะครับ ไม่ใช่พลาสติก เป็นตัว D นะฮะไม่ใช่ตัว C นะครับ ซึ่งจะมีสีสันที่แตกต่างกันนะครับผมจำแนกได้ สาม ประเภทครับผม อย่างแรกเลยครับ หนึ่ง คลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์เนี่ยเป็นสารสีเขียวครับผม เนื่องจากว่ามีคลอโรฟิลเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ครับ ซึ่งคลอโรฟิลเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว สีเขียวของใบไม้อะไรอย่างนั้นนั่นแหละครับ สองครับคือโครโมพลาสต์ โครโมพลาสต์เนี่ยเป็น สารสีที่ไม่ตายตัวครับผม สารสีสีอะไรก็ได้ ได้ทุกสีเลย ที่ไม่ใช่สีเขียวครับผม แล้วก็พวกสีสันพวกนี้เนี่ยนะที่ไปอยู่บนดอกไม้ใบไม้ต่างๆที่ทุกคนชื่นชอบ และสามครับ ลิวโคพลาสครับ ลิวโคพลาสเนี่ยเป็นพลาสติกที่ไม่มีสารสีนะฮะ มีหน้าที่สะสมเม็ดแป้งจากการสังเคราะห์แสง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบได้ตามกิ่งก้านลำต้นอะไรใดๆที่มันไม่มีสีนั่นเองครับ ส่วนหลักการกำเนิดสีเนี่ยก็อาจจะต้องย้อนกลับไปสมัยที่เราเรียนอยู่มัธยมนะฮะว่าสารชนิดหนึ่งเนี่ยสามารถดูดซับแสงสีขาวของคลื่นบางช่วงได้ ส่วนคลื่นบางช่วงที่เหลือเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นสีต่างๆที่สายตามนุษย์เรามองเห็นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าจะมาไล่ชื่อสารกำเนิดสีต่างๆเนี่ยแบบเร็วๆเนี่ยก็จะได้ประมาณหกชื่อด้วยกันครับผม อย่างแรกครับผม คลอโรฟิลอย่างที่พูดไปแล้วอย่างแรกเลยเป็นสีเขียวแน่นอนครับผม พบได้ในใบไม้ในพืชผักผลไม้ที่มีสีเขียวทั่วไปครับ สองครับ แคโรทีนอยด์เป็นสารสีส้มเหลือง อ่าจัดอยู่ในกลุ่มของโครโมพลาสซึ่งจะพบได้ทั่วไปเหมือนกันครับผม ตามผักผลไม้ต่างๆที่มีสีส้มครับ สามครับผม ลิวทีน พบได้ในผักผลไม้ที่มีสีเหลือง แล้วก็สี่ครับ ไลโคพีน พบในผักผลไม้ที่มีสีแดง แล้วก็ห้าครับ เบตาไซยานีน เป็นสารสีแดงเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะพบได้ตาม บีทรูทหรือว่าทับทิมนั่นเองครับ แล้วก็หกครับ ฟลาโวนอยด์สุดท้ายครับผม เป็นสารสีที่ทำให้พืชเนี่ยมีสีที่หลากหลายโดยขึ้นอยู่กับโครงสร้างทางเคมีครับผม คือมีสีที่ไม่ตายตัวอาจจะทำให้เกิดได้ทั้งสีแดง สีส้ม สีน้ำเงิน สีม่วงครับผม ซึ่งฟลาโวนอยด์เนี่ยมีหลายชนิดนะฮะ อย่างเช่นแอนโทไซยานินครับผม เป็นสารที่ให้สีม่วง น้ำเงิน พบได้ในดอกไม้ผักผลไม้ต่างๆที่มีสีม่วงสีน้ำเงินนั่นเองครับ แล้วก็ฟลาโวนอลครับผม ฟลาโวนอลเนี่ยเป็นสารที่ให้สีเหลืองอ่อนมากๆ มากๆจนแทบจะไม่มีสีเลยครับ ซึ่งเม็ดสีเนี่ยไม่ได้มีแค่ในผักในดอกไม้ผลไม้อย่างที่เราอธิบายมาในคลิปนี้นะฮะ จริงๆแล้วเม็ดสีเนี่ยมีกับทุกสิ่งบนโลกนี้ที่มีชีวิตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์แมลง สาหร่าย มนุษย์อ่าอย่างเช่นมนุษย์เราเนี่ยมีเม็ดเลือดสีแดงใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ นั่นก็คือเม็ดสีสีแดงนั่นเองครับ หรืออย่างอะไรล้ำๆหน่อยอย่างเช่นแสงแวบๆที่หิ่งห้อยอย่างเงี้ย อันนั้นก็เกิดจากเม็ดสีนะครับ แต่เป็นเม็ดสีที่แบบมีแสงครับผม หรือเรียกกันว่า light emitting หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า luciferin ครับผม และสำหรับใครที่ชอบเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าทาง InnoLab Channel เหมือนเดิมครับผม สำหรับวันนี้ผมหลุยส์นรุต เลากุลสารต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ